ฮาวอร์ดครับ
รางวัล
รางวัลวันนี้ครับอ่ะเดี๋ยวขอหน้าโชว์ก่อนเลยนะฮะ
โชว์เลย
อ่
ครับ
ค่ะ
า
เป็น HOWE New Generation Award ครับผม รับในนามของร้านอาหารด้วยของผมเอง
อืม
Holiday Pastry ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเพิ่งเปิดสาขาใหม่
ครับ
เพิ่งเปิดใหม่แล้วก็เป็นรางวัลแรกของสาขาใหม่ด้วยก็ดีใจมากๆ
ด้วย
แล้วก็ขอบคุณทาง Time Magazine มากๆเลยครับ
มันยิ่งทำให้เรามีแรงแบบทำพัฒนาต่อไป
ใช่คือดีใจที่น่าจะเป็นรางวัลแรกเลยที่รับในนามของแบรนด์ของเรา
อืม
ครับผม แล้วก็เป็นอะไรที่แบบเราทุ่มเทตั้งใจทำแบรนด์กับแบรนด์นี้มาประมาณ 3-4 ปีแล้วครับ แล้วก็ดีใจที่มีคนเห็นค่ามัน
อืม
เอ
จะ
feedback หรือลูกค้าเป็นไงบ้างครับกับร้านที่เราธุรกิจเราครับ
ดีครับดีมากๆนะครับ จริงๆก็ต้องขอบคุณลูกค้าคือที่ผ่านมาตลอด 3-4 ปีเนี่ยเราจะมีแฟนคลับของร้านเองนะครับที่ไม่ใช่ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วก็แบบลูกค้าเวลาที่เขามาทานขนมหรือว่าอาหารร้านเราอะแล้วเขาแบบมี
อืม อืม
feedback กลับมาว่าแบบเขาชอบทานหรือว่าเขาทานแล้วเขาแนะนำเพื่อนมาหรือเขาพาพ่อพาแม่เนี่ยมันคือความสุขของคนทำธุรกิจร้านอาหารนะครับคือสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือรอยยิ้มแล้วก็ความสุขณขณะนั้นที่ลูกค้าได้มามีประสบการณ์ในร้าน
อืม
ลูกค้าเองก็ดีใจด้วยที่แบบว่าสาขาใหม่เดินทางสะดวกมากขึ้น
ของเรา
อืม
เติม
ใช่ใช่ใช่สาขาใหม่ฝากไว้นะครับ
เนาะ
สาขาที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ว่า อ่ะ
อยากเปิดอีกกี่สาขาคะตอนนี้
เดี๋ยวเปิดที่เอ็มสเฟียร์ครับ
โอ
อ๋อโอเค้ก็สิ้นปีไหมคะ
เอ็มสเฟียร์แล้วก็ น่าจะเปิดมกราครับ แล้วก็จะมีขยายสาขาที่เจริญนครด้วยครับ
ครับ
เพิ่มอีก 4 เท่าเลย
อืม
ใหญ่
อื
ก็
ขึ้นเยอะ
ม
คือใหญ่ขึ้น
เลย
อย่างนี้เอาตังค์ไปเก็บ
ใช่
เป็นไงมั้ง
ไว้ไหนคะ
เออ
ไม่มีไง
เขาเอาลงมาลงทุนหมดน้องบอกลงทุนหมด
เพราะว่าเอามาลงทุนค่อนข้างเยอะครับใช่ก็มีสาขาที่สุขุมวิทที่บอกไป
น้องบอกลงทุนหมด
แล้วก็
อืม
ที่เจริญนครแล้วก็ทำครัวกลางใหม่ด้วยครับทำออฟฟิศใหม่ด้วยตอนนี้ทำ4ที่เลยครับ
อืม
อืมโอเค
อ่ะอ่ะอวยพรอ่ะเอาเลย
เป็น JP เลย อ่ะให้
อวยพรนิดนึง
อ่ะอวยพรหน่อยค่ะ
อวยพรหน่อยครับ
ครับผมก็โอกาสครบรอบ
ครบรอบ 11
11 ปีของ Time Magazine นะครับ ก็ขอบคุณที่อยู่คู่กับพวกเราคนไทยมาถึง 11 ปีนะครับ แล้วก็ขอให้เป็น magazine ที่สามารถติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์ต่างๆ รวมไปถึงธุรกิจให้ดีๆ แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ
อ่ะ
อ่าโอเคค่ะ
เก็บไว้
อิน
อ่ะอิน
กันขอบคุณครับ
อินครับ
อ่ะ
อะไรนะคะตอนนี้หลังปล่อย teaser วันนี้วิทยาก็คือกระแส
มาที่เรื่องปล่อย teaser ไปวันนี้วิทยา
ได้ดูหรือยังฮะ
คือฮามากดูแล
ดูแล้ว
โอเคโอเคโอเคโอ
้ว <laughs> ดู
ดูหลายรอบแล้ว
เค
แล้วดูตั้งแต่วันงานเลย
ด้วย เออคือเป็นยังไงบ้างครับกระแส
ดูแล้วดูแล้ว
teaser ออกไป
จริงๆ ต้องบอกว่าวันที่ทุกคนได้เห็น teaser อะอินเห็นหลังทุกคนอีกนะ
เออ
อินไปเห็นตัวเต็ม
อืม
อืม
ตอนที่เขาลง YouTube ไปแล้ว เพราะว่าเราจะเห็นแต่แบบว่าตัวที่ยังไม่ใช่
อืม
final ครับก็เลยยังแบบยังคุยในทีมเลยว่าเฮ้ยตื่นเต้นเหมือนกัน
ไม่เอา
แล้วก็อยากรู้ว่าแบบ feedback จะเป็นยังไงบ้าง คนจะชอบไหม แล้วก็ ตอนถ่ายอ่ะ มันก็จะมีความแบบ
เออเขินนะมาคือ
เขินเขิน
เออ
เขิน
มันก็มีความแบบโอ้เหมือนกันอย่างเงี้ยตัดออกมา
ว้าวโอ้
อืม
ก็เต็มที่ครับ
แต่ feedback ไปในทางที่ดีเป็น
อืม
เป็นไงที่ดีไหมคะแบบ
ไงบ้างคะแฟนๆค่อนข้างแบบ
ตัดออกมา
จิน
ดีก็เห็น feedback แหละครับก็ดีใจที่แบบว่ามีแฟนๆติดตามรอแล้วก็แบบมีบางคนที่แบบรู้จักเราอยู่แล้ว แล้วก็รู้จักกับพี่เกรซอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยเขาก็แบบรอดูพวกเราสองคน
อืม ก็คือแฮ ชแท็กเกตอินตอนนี้ก็คือแบบว่า
อินเกรซใช่ไหมฮะ
เกรดเกรดนะ
แฮชเกรดอิน
เกรด
<laughs> ก็คือ
<laughs> เขาจะสู้กับเรา
ก็จะสู้อีกแล้ว
บอกอินไม่ยอมเลยไม่ยอมแบบ
เออ
เรื่องนี้จริงๆมันเป็นประเด็นที่ปิดไปแล้วล่ะครับเพราะว่าผมชนะขาด
อ๋อ
ผมก็ไม่ยอมอ่ะ มัมหมี่เอาใครครับพี่มันโกเอาใครครับ
ขอเป็นเกรทอิน
เราจะเราไปพิจารณาครับ
<laughs> แต่ว่าก็คือติดเทรนด์ Twitter X แบบว่าหลายวันต่อเนื่องเลยนะคะ
ครับก็ดีใจครับแล้วก็แบบว่าดีใจแทนพี่ๆทีมงานเบื้องหลังด้วยแล้วก็จริงๆเป็นแรงผลักดันให้เราแบบว่ายิ่งตั้งใจทำงานแล้วก็ถ่ายงานนี้ให้แบบว่าดียิ่งขึ้นไปเลย
เรามีแอบไปส่องบ้างไหมคะว่าเขาพูดถึงคู่เราว่าไงกันบ้าง
มีผมก็แบบว่าไปถ่าย feed Twitter เหมือนกันก็แบบว่าเห็นแบบก็นี่แหละก็จะมีแบบว่าอะไรนะแบบว่าการ
อืม
reunion กลับมาเจอกันเพราะว่าจริงๆแล้วอินกับพี่เกรซเราเคยเป็นดีเจด้วยกันเมื่อ10
เคยจิ้นกัน
ปีที่แล้วแต่ว่าคนยังไม่ได้รู้เยอะมากครับผมก็แบบได้กลับมาเจอกันอะไรเงี้ย
ไม่ได้รู้จัก
แล้วกระแสที่เป็นเซนเซอร์หลุดล่ะคะอินที่เขาพูด
อืม
นี่เห็นแล้วเหมือนกัน
ถึงกัน
เออมีกระแสอยู่
สุดท้ายก็ ผมจัดการแทนไปแล้ว <laughs> ก็ไม่ใช่ความตั้งใจของทีมงานหรอกครับแต่ว่าก็แบบว่าก็ยังทักไปแซวพี่เกรซอยู่เลยว่ายังดีนะว่าหลุดมาแล้วยังดูดีอยู่
เออ ครับ
อ่าอัน
เอ
<laughs>
นี้คือ
อ
อะไร
มันหลุดแบบว่าหลุดแบบ
มันหลุดแบบ
คือมันแค่แบบศูนย์มันเหมือนกับว่าหลุดแค่เฟรม
ภายนั้นแบบ เป็นเล็กๆตอนนั้น
0.1 วิเองเท่านั้นเองอะครับใช่
มันเป็นความผิดพลาดของทีมงานใช่ไหมหรือว่า
คือผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแค่รู้ว่าโอเคมันก็เป็นจังหวะที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกแต่ถ้ามันเกิดขึ้นไปแล้วก็ไม่เป็นไรเราก็จะระมัดระวังยิ่งขึ้นในครั้งต่อไปครับ
อื มหลายหลายคนก็บอกว่าเออไปออกมาปกป้องพี่เกรซว่าแบบว่าเออน่าจะแบบเช็คหรืออะไรอย่างนี้
โอ้ยพี่เกณฑ์เนี่ยนะเขาหุ่นดีมากๆอยู่แล้วนะ
อืม อืม
เออ
ไม่เลยมีผมนี่แหละเพราะผมแบบว่าต้องถ่ายคู่กับเขาที่ผมต้องรีบไปออกกำลังกายเพิ่มอย่างเงี้ยครับผมช่วงนี้ก็
<laughs> อืม
แข่งกันฟิตอยู่
โอ
ช่วงนี้แข่งกันฟิตอยู่
แข่งกั้นฟิตเพื่อให้ได้เป็นอินเกรสถูกไหม
เป็นการฟิตเพื่อได้
<laughs> ถูกต้อง <laughs> คือผมว่าคือถ้าเราก็จะคุยกันตลอดว่าวันนี้แบบว่าผมไปฟิตมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยบลัฟกันอยู่ครับกำลังบลัฟกันอยู่ครับ
เออ อืม อืม
ยังไม่ชม โอเคไหม
โอเคไหม โอเคขอบคุณอินคร
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ
อ๋อ
แป๊บนึงนะ
อ่ะแต้มถ่ายเลย
แป๊บนึงนะ
ตอนถือก่อนเหรอ
เอาถือรางวัล
ขอ insert ก่อนได้ป่ะ insert ก่อนแล้วก็ถือรางวัล
เออเอาพี่แต้มไปก่อนเลย
อ่ะอีงั้นอินกล้องนี้นะคะ
เดี๋ยวค่อยถ่ายรูป insert